สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่งเงินสมทบต้องรู้ ต้องส่งกี่เดือนหน้าถึงใช้สิทธิ์ได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โดยผู้ประกันตนตามแต่ละมาตรานะคะ ก็จะได้รับสิทธิประกันสังคมไม่เหมือนกันค่ะ คือ ม สามสิบสาม นะคะ คุ้มครอง เจ็ด กรณี ม สามสิบเก้า คุ้มครอง หก กรณี โดยมีเงื่อนไขการคุ้มครองดังนี้นะคะ หนึ่ง กรณีแรก กรณีเจ็บป่วย ส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม เดือนค่ะ ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนเจ็บป่วย สอง กรณีคลอดบุตรนะคะ ส่งเงินสมทบครบ ห้า เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ก่อนเดือนที่คลอด มีสิทธิ์ได้รับค่าคลอดบุตรค่ะ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ต่อมานะคะ กรณีทุพพลภาพ ส่งเงินสมทบครบ สาม เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ก่อนเดือนที่ทุพพลภาพค่ะ หรือกรณีตายเสียชีวิตนะคะ ส่งเงินสมทบครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ภายใน หก เดือน ก่อนถึงแก่ความตาย กรณีสงเคราะห์บุตร ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ภายใน สามสิบหก เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทน ต่อมาเป็นกรณีชราภาพนะคะ บำเหน็จชราภาพ หนึ่ง กรณีจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า สิบสอง เดือน ก็จะได้รับเงินบำเหน็จค่ะ เท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน หรือกรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้รับเงินบำเหน็จ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ ส่วนของผู้ประกันตนนะคะ บวกนายจ้าง พร้อมผลประโยชน์ทดแทนตามที่กำหนด ต่อมานะคะ กรณีบำนาญชราภาพ ได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หากมีการจ่ายเงินสมทบเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะปรับเพิ่มขึ้นให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน กรณีว่างงานสำหรับ ม สามสิบสาม นะคะ ส่งเงินสมทบครบ หก เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ก่อนว่างงาน ถ้าผู้ประกันตนท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม ส่งเงินสมทบต้องรู้ ต้องส่งกี่เดือนถึงใช้สิทธิ์ได้ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ